มื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของพอลี่นะคะพอลี่ฝันงูใหญ่เข้าบ้านนะคะ เข้าไปนอนอยู่ในบ้านนะคะ จะเป็นเลขตัวใดนะคะ ที่เพิ่นจะซื้อจะลงทุนนะคะ เพิ่นเน้นหางเดียวนะคะ เป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ พอลี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาสองรอบแล้วบ่เจอกันนะมื้อนี้ มาเพิ่งคลิปแรกเนี่ยเด้อพี่น้องเก็นเลขใกล้สิออกแล้วเพิ่งเจอพอลี่พอลี่ไปหาซ่อม ทีวีซ่อมตู้เย็นซ่อมเครื่องซักผ้า เอามื้อนี้บ่ได้ตัดผมบ่พ่อก็ได้ไปหาซ่อมเครื่องซักผ้า
บ่ครับอากาศมันบ่ดีเพิ่นมาก็บ่ค่อยตัดให้ เพราะว่ามันงานซ่อมมันนั่นคนมาบอกไว้หลาย ก็เลยไปเพิ่นกันความเดือดร้อน เครื่องซักผ้ามันหลายกว่า
จ้ะแล้วเมื่อวานนี่ก็เป็นงานศพเนาะตัดผมบ่ได้แม่นบ่
ครับครับ
ได้ยินข่าวอยู่ มื้องวดนี้ฝันอยู่บ่พ่อ
ฝันอยู่ครับ ฝันว่างูมาแต่ทางอัน ที่นนทิยานี่ล่ะมองกันป่ามันนี่
อ้าว <laughs> งูยังมาอยู่หั่น
สะเดิดสะเดอออกมาแล่นคือจังมันหนีตายมานี่คือจังเขาสิฆ่ามัน
งูหนีตายมา
แม่นครับ
จากที่นู้น
เป็นลายใหญ่ๆลายงูเหลือมมันนะ ไล่พวกอนาคอนดาตัวก็
จ้า
แล่นหนีตายมายังไงมุ่งหน้าไม่แค่อย่างเดียวผู้ซุ่มอยู่นี่ก็ตื่นผู้ซุ่มอยู่นี่เสะเดอเสะเดอออก มันแล่นหนีมา พอขึ้นมานี่แล้วไข่เหียสองหน่วย
ไข่งู
ไข่มันสิไข่อยู่แล้วแต่บ่ฮู้มันสิตื่นอีหยังอะนะมันเลยแล่นหนีมา
โอ้ มันงูทอง
ครับ
มันหนีมามันก็เลยไข่ออก
แม่น แล่นมาไข่มันเลยเหี่ยออกสองหน่วย บัดนั้นโตกับหางมันไปปัดไข่แตก ไข่แตกแล้วเป็นโตงูน้อยๆหนึ่งเด้
อืม
ไต่งอมๆสิเข้ามาแม่นเอาคือสิเข้ามาอีกเนาะนี่ก็เลย
ตัวแม่นไปไส
แม่มันแล่นเข้าไปขดอยู่หน้าเตาแก๊สนี่
ฝันว่างูแล่นเข้าบ้านฝันแต่มื้อใดนี่พ่อ
ออกพันหลายมื้อแล้วเด้
อืม
ให้ว่า หลังที่ออกมาได้สองมื้อคือใดนี่ล่ะ
อืม
อันว่ามันแล่นเข้าเสด็จเข้าไปไป ขดอยู่นั่นแล้วก็ยกหัวเบิ่งไข่เจ้าของ บัดนี้ก็เห็นแต่ลูกไต่ง่อมๆเข้ามาแม่
จ้า ไข่สองหน่วยแตก
ครับก็เลยว่าสิเอาค้อนตีมัน
กลายเป็นลูก ตีแม่มัน
ตีไอ้ลูกมัน
จ้า
บัดสิมาตีบัด สองตัวมันยกหัวขึ้นตอนเงางอกงอกลงจังซี่เอ้า
อืม
ก็เลยคิดเรียกตัวนู้น มันขามันหรอกมันกัดกูก็สิบ่ทันกูหรอกก็คิดว่าก็เลย
ตัวน้อยๆงูน้อยเนาะแต่ว่าแม่มันบ่เป็นหยัง
ครับ แม่บ่เป็นหยังยกหัวเบิ่งซื่อๆก็เลยว่าโอ้ยไอ้ตัวมันจักสิว่าจั่งใด ก็เลยว่าเอาลูกไปให้แม่มันซะก่อนซะมัน จั่งค่อยบอกคนมาจับมันไปปล่อยสู่ธรรมชาติไปบอกคนในบ้านนี่ล่ะ
จ้า
ก็เลยเอาปุ้งเต้ากวดใส่ลูกมันเอาไปเทให้มันก็บ่ว่าหยังเดะ มันก็บ่ขู่บ่หยัง
อืม เอาลูกไปให้แม่
เอาลูกให้แม่มัน นี่นะ
บ่รีตีจั่งใด
คิดว่าเห็นตอนเห็นที่แรกที่เห็นไข่มันออกมา สิตีว่า 207นี่ล่ะไป
207เรามันแลนเข้าบ้านนี่ตีเลขบ้านบ่
เลขบ้าน
มันนอนอยู่นี่ไหม
มันคือสิดูแท้คันเลขบ้านนี่94ก็ออกดูเนาะคันย่างก็สิแม่นบ่91ซะบ่
เลขบ้านมันเป็นตัวใด
194ครับเลขบ้าน แต่ว่าอิหยังเข้าบ้านมักออกอีดีเด้ล่ะ
194 แม่นมันบ่ออก สองตัวมันก็ออกสามตัวบ่ออกหน้าก็ออกหลังล่ะเลขบ้าน
ครับ
ป๊าดข้ามทางมามันนอนอยู่บ้าน
แม่น
มันเกินแล้วเนาะ
ผู้เดียวเห็นมันแล่นเข้ามาตื่นเสด็จออกคนละทาง
คนก็ย้านงู
คนก็ย้านเพราะคนเนี่ยมันตัวใหญ่เนาะซึ่งมัน
งูเข้าบ้าน
แล่น
เลขบ้าน 194พอลี่ว่า94ออกแล้วมันอาจจะเหลือ19มั้งค่ะ
หนีตายซูลูซูลู ครับครับ
ตัด19 14 94ตอนไข่สอง ฟอง พอลี่ตีงูไข่
207ครับ
207งูเป็น7แม่นบ่ค่ะไข่เป็น0มันไข่สองฟองก็เป็น207แต่ว่าเลขบ้านพอลี่เนี่ยเลขบ้าน194เห็นบ่ค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนตัวพอลี่ว่าตัวใดเป็นแต่เป็นตัวเลขโชคลาภเลข
โชคลาภขึ้นเนี่ยครับ207
อ๋อมักเน้นตัวนี้
มาตัวนี้ครับ
เน้น207
ใจนึงว่ามัก3พุ่นแล้วเพราะว่ามันงู3ตัว รวมมึงหมดแล้วก็ได้
โอ้รวมทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก
รวมทั้ง ครับมันเป็นงู3ตัว ก็เลยคิดว่าโอ้มึงเกี่ยว3เถอะ
ลูกมันตัวน้อยเนาะ
307ไหม
ก็207 307มันปะคะ
ครับ
ฝันดีเนาะ แลนเข้ามามานอนอยู่ในบ้าน
ฝันดีที่ได้เล่นหนีอยู่ปานนั้น ที่ได้เล่นหนียังไม่ฝันดีอยู่นนทิยาก็ได้
นะคะ ฝันดีต้องงูใหญ่เข้ามาบ้านไหมโชคด้วยนะเขาเจ้าเอิ้นโชคใหญ่มาบ่ได้เฮ็ดหยังแม่เนาะมานอน อยู่ในบ้านซื่อ
แต่คิดว่ามันโศกแล้วเดี๋ยวนี้แต่ไม่โศกโศกอีหยังบ่
โชคใหญ่ สิโชคหยังบ่ซื้อเลขไว้บ่
ซื้อฮอกก็ซื้อมื้อวานนี่ ซื้อตัวใดบุล่ะ
บ่แม่นสิซื้อรางวัลใหญ่บ่
มาอยู่ในกระเป๋าเสื้อนี่ล่ะโอ้ย
ถือรางวัลที่หนึ่งให้หนูทายทับน้ำเด้อ <laughs> นะคะเพิ่นฝันว่างูเข้าบ้านนะคะงูไข่สองฟองนะคะเพิ่นตี207หรือ307งูมี3ตัวแม่ลูกนะคะวิ่งมานอนแลนเขามานอนอยู่ในบ้านบ้านเลขที่194นะคะตัดให้แล้ว19 14 94ส่วนตัวพอลี่ว่าเน้น207นะคะ ฝันดีนะฝันว่างูเข้าบ้านเพื่อเพิ่นถือรางวัลใหญ่นะคะขอเบิ่งสลากกินแบ่งว่าเพิ่นซื้อไว้โตใดแน่นะคะ
ว่าหา307มันบ่ได้มันได้แต่007ก็เลยว่าเออื
อ ม
เอานี่ล่ะ007ก็มันเป็นพระเอกกัน ตัวจริงที่ดอก
8 6
ยึด 07เป็นหลักไว้
0 0 7ฝันดีเป็นตามีโชคเนาะ
ครับ
เป็นตามีโชคใหญ่ งูแล่นเข้าบ้าน
แหลนจังได๋จนว่าลืมเบิ่งฮอดไข่เจ้าของที่เขาไปนอนยกเบิ่งอยู่พุ่น
อืม
คือมันหนีตาย คือคนสิฆ่ามันหรืออิหยังสิกินมันนี่
อืมแล่นข้ามทางมาเลย
แล่นข้ามทางมาในมุ้งหลู่ซื่อนี่พอดีหัว
แต่ว่าบ้านหลังนี้ฝันว่างูแล่นเข้าดีๆเนาะ
ครับ
บางทีมันก็เข้าอีหลีเนาะ
แม่น
งูเขียว <laughs> บางทีมันก็มาในความฝัน
งูเขาดีเว้าเรื่องงูเขียวงูหมู่นี่
อยู่ไกลป่าไกลสวน
มันอยู่ใกล้ป่า
นะคะ บริมั่นใจ07เด้อพี่น้องค่ะหมายเลข2ตัวนี่มั่นใจ
มันใจอยู่เดี๋ยวนี้คือ07กัน2ตัว
07เน้น07นะคะเลข2ตัว งูไข่กับตี07เลยมันบ่พอ
ครับ
งูเป็น7ไข่เป็น0มันตัวใหญ่บ่ตีเลข9มันบ่พอ
บ่ปานนั้นดอกติ
นะคะมันมั่นใจ07นะคะสำหรับเลข 2 ตัวเลข3ตัว307
งูท้องมันก็
207นะคะ เลขบ้าน194ตัดให้แล้วทั้ง19 14 94นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ถูกมักอีหลีมักอยู่นี่ล่ะ07นี่ล่ะ
มัก07จนได้ซื้อใบหนึ่งแล้วมันบ่
เลขบ้านมันออกดูแล้วก็เลยว่าบ่นั่น
เลยบ่มัก
ครับ อิหยังเข้ามาก็มีแต่ออกเลขบ้านโพดนะ มันสิแม่นอยู่บ่คันดูปานนี้ซั่นดอกก็เลยว่ามักตัวนั้น
ก็บ่แน่หานมา3ตัว มันออกบ่อยแล้วแต่ว่ามันบ่ทันออก3ตัวจักเที่ยบ่แม่นบ่
ออกแต่งเป็นออกของเพื่อนบ้าน
ออกเพื่อนบ้าน
ออกเพื่อนบ้านนี่ออกอยู่3ตัว2เที่ยพุ่นแล้ว
จ้า นะคะขอบคุณพ่อลีหลายๆที่แบ่งปันนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีกับแนวทางของพ่อลีนะคะ
ครับครับครับ โชคๆนำกันครับ โชคเอาเงินเอาทอง